โครงการสวนป่าเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ นอกจากมีศูนย์ศึกษาพันธุ์ไม้ป่าที่สมบูรณ์ตามพระราชดำริแล้ว ยังโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ชาวบ้าน ชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยง ได้อยู่อาศัยและรักษาดูแลป่าอีกด้วย ทรงส่งเสริมศิลปาชีพด้านงานเครื่องปั้นดินเผา ตามความถนัดของชาวบ้าน วันนี้เครื่องปั้นดินเผาเกือบ 60 แบบ กลายเป็นผลิตภัณฑ์ของใช้ของตกแต่งที่ชวนซื้อหา สำหรับงานจักสานไม้ไผ่จากวัตถุดิบในท้องถิ่น ก็ทำได้อย่างประณีตสวยงาม ตามที่ครูจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพมาฝึกอบรมให้ เป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักที่ให้ผลตามที่มีพระราชดำริทุกประการ กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย